สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาชมสตรอเบอรี่ที่ผมปลูกนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่สุรินทร์นะครับ นี่นะ กำลังออกดอกสวยงามมากเลยนะครับช่วงนี้ แต่ ลูกไม่ค่อยใหญ่นะครับเป็นลูกเล็กๆเองนะครับ ก็ผมไปเห็นแถว โคราชนะครับที่เขาปลูกนะครับมีแต่ต้น ลูกใหญ่ๆนะครับ ไม่รู้เขาใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ ผมก็ได้ปลูกเป็นปีแรกนะครับเป็นสตรอเบอรี่1080นะครับ ผมซื้อพันธุ์จากเชียงใหม่นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับช่วง เดือนมกรานี่แหละครับนี่ก็ครบปีแล้วนะครับ ก็เหลือรอด นะช่วงนี้ กำลังออกดอกเต็มเลยนะครับแต่บางดอกก็เล็กๆนะครับ ใครมีวิธีแนะนำนะครับบอกด้วยนะครับ นี่นะ ลูกก็ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับประมาณนี้นะ ลูกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็ปลอดสารพิษนะครับ ปลูกเองกินเองนะครับครั้งแรกนะครับในชีวิตเลยนะครับที่ผมปลูกสตรอเบอรี่นะครับ นี่นะออกดอก เต็มเลยนะครับดอกกำลังออกนะครับช่วงนี้ออกดอกดีมากนะครับ ก็เอามาแรกๆนะครับใครที่เห็นผมลงเรียวนะครับในคลิปเรียวครับไปดูเลยนะครับ มาในต้นเล็กๆนะครับ แต่ตอนนี้นะครับโอ้ขยาย ออกกอดีมากนะครับ ผมไม่อยากเชื่อเลยนะครับว่าในสุรินทร์จะปลูกสตรอเบอรี่ได้นะครับ นี่นะเริ่มแดงแล้วนะครับแต่ลูกไม่ค่อยใหญ่นะครับ นี่นะ ก็เท่าหัวนิ้วโป้นะครับ นี่นะ ก็ทดลองไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้ใส่ ปุ๋ยอะไรมากมายนะครับใส่แค่ปุ๋ยขี้วัวอย่างเดียวนะครับ ออก เต็มเลยนะครับ ก็ใครมีสูตรแนะนำนะครับบอกหน่อยนะครับวิธีการปลูก นี่นะ ก็แตกดีมากนะครับใส่ปุ๋ยขี้วัวไปนะครับ นี่ ก็ ออกหลายลูกอยู่นะครับนี่ ก็ ลูกกำลัง ออกเต็มเลยนะครับ นี่นะครับเป็นดอกสตรอเบอรี่ ผมก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันนะครับว่าผมจะปลูกสตรอเบอรี่ได้นะครับ นี่ กำลังแดงๆเลยนะครับ ก็ไม่นานคงได้เก็บกินนะครับครั้งแรกเลยนะครับ นี่นะ ต้นก็สวยมากเลยนะครับ พันธุ์พระราชทาน 80 นะครับ ซื้อมาจากเชียงใหม่เลยนะครับ พันธุ์นี้ เมื่อปีที่แล้ว นี่นะให้ดูกออีกครั้งนะครับ ดอกสีขาวๆเลยนะครับ พันธุ์สตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทาน 80 นะครับ ก็ ผมเห็นเขาใน YouTube นะครับ เด็ด มันทิ้งนะครับ ไม่รู้เขาเด็ดเพื่ออะไรนะครับ ให้ ลูกมันโตหรือเปล่านะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ ลูกก็ ไม่เกิน2 อาทิตย์แล้วนะครับ น่าจะสุกนะครับ แดง นี่ก็เริ่มแดงแล้วนะครับ นี่ เริ่มมีเสียงแดงออก นิดหน่อยแล้ว นี่นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมเอามาปลูกนะครับ ที่สุรินทร์เลยนะครับ นี่ไม่อยากจะเชื่อว่าสุรินทร์นะครับปลูกสตรอเบอรี่ได้เหมือนกันนะ ทนร้อนได้ดีมากนะครับ ผมเอามาในปีที่แล้วนะ ไม่ตายด้วยนะ ก็ น่าสนใจนะครับ ปลูกขายนะ เป็นสวนเหมือนโคราชนะครับเห็นแถวโคราช ก็ปลูกกันนะครับ เลยอยากทดลองปลูกบ้างเลยซื้อพันธุ์มานะ ก็เหลือรอดไม่กี่ต้นนะครับ ปีนี้น่าจะออกไหลเยอะนะครับสตรอเบอรี่ เป็นการปลูกแบบไหลนะครับ ปีนี้น่าจะออกไหลเยอะเหมือนกันนะ ก็ขยายพันธุ์ไว้เยอะๆนะครับ ครับก็โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวผม มีสาระดีๆนะครับ มา ถ่ายคลิปให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณครับ